สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Lawyer Weekly ค่ะ รายการที่จะพาทุกๆท่านนะคะ ไปพบกับข่าวสารของสภาทนายความค่ะว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยเรามีข่าวสารอะไรที่คอยมาอัปเดตให้กับทนายความทุกท่านได้ทราบกันนะคะ และในวันนี้ค่ะอยู่กับดิฉันค่ะ นางสาวจุฑาทิพย์ลิ้มพงษ์ประเสริฐหรือทนายนกค่ะ และข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 คณะผู้แทนจากสมาคมนิติ บัณฑิตยสภาแห่งไต้หวันนะคะ ได้ทำการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อแลกเปลี่ยนทางวิชาการนะคะ และในวันนั้นค่ะ ได้มีดร.วิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความ กับนายเหมยนู่หยูนะคะ President ไต้หวัน Bar Association นะคะ ซึ่งเป็นประธานสมาคมเนติบัณฑิตยสภาไต้หวันได้ร่วมลงนามค่ะ โดยฝ่ายทนายความไทยนะคะ ก็ได้มีนางสาวสรินทร์เรืองวัฒนวณิชอุปนายกฝ่ายต่างประเทศ ดร.ชัยชีพ ชโลปถัมภ์ค่ะ กรรมการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิสิตอินทมาโน รองประธานคณะกรรมการสำนักงานกิจการระหว่างประเทศ พร้อมคณะกรรมการสำนักงานฝ่ายกิจการระหว่างประเทศ ได้ร่วมเป็นสักขีพยานกันในวันนั้นด้วยค่ะ และเมื่อวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมานะคะ ณ ห้องประชุมเขาทอยวิทยาลัยเทคนิคพังงา เขต 2 จังหวัดพังงา โดยดร.วิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความ ก็ได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการปฏิรูปทนายความอาสา ทนายความขอแรง และที่ปรึกษากฎหมายของเด็กหรือเยาวชนประจำปี 2567 และรวมทั้งเป็นวิทยากรบรรยายด้วยค่ะ ในเรื่องจริยธรรมและมารยาททนายความ โดยมีนายสมพรดำพิกอุปนายกฝ่ายช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย นายสัญญาพัชระสามารถ อุปนายกฝ่ายปฏิบัติการ และนายไพบูลย์แย้มเอม อุปนายกฝ่ายสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ได้ร่วมงานนะคะ และเป็นวิทยากรในครั้งนั้นด้วยค่ะ และในครั้งนั้นนะคะ ก็ได้รับเกียรติจากนายวิทิศักดิ์เอมาสุวรรณ เลขานุการศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาค 8 และนายภักดีเกิดแก้วเจ้าพนักงานคดีชำนาญการพิเศษ ร่วมบรรยายในหัวข้อกฎหมายอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบ และการพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ซึ่งมีนายสรรเพชรนะคะทิพย์มนเทียน ประธานสภาทนายความจังหวัดพังงาได้ให้การกล่าวต้อนรับ และได้รับเกียรติจากประธานสภาทนายความภาค 8 และทนายความเข้าร่วมอบรมเป็นจำนวนมากค่ะ และในวันเดียวกันนะคะที่สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีการจัดการฝึกอบรมหลักสูตรการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 เป็นรุ่นที่ 11 แล้วนะคะโดยในวันนั้นค่ะมีดร.ชลัดประเทืองรัตนานักวิชาการชำนาญการสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาลสถาบันพระปกเกล้าดร.ทัพภักดิ์บูรณสิงห์ผู้อำนวยการกองส่งเสริมระงับข้อพิพาทกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมและดร.วิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความได้ขึ้นบรรยายให้ผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรการไกล่เกลี่ยพิพาทรุ่นที่ 11 ด้วยค่ะ สำหรับการอบรมหลักสูตรนี้นะคะการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 ก็ได้มีการจัดการอบรมเป็นระยะเวลาทั้งหมด 5 วันค่ะด้วยวิธีการเรียนการสอนในห้องเรียนก็คือออนไซต์นะคะโดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตามกำหนดในหลักสูตรนี้เนี่ยก็จะได้รับวุฒิบัตรหลักสูตรการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทไปค่ะ ในส่วนคณะอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนด้านเด็กสตรีผู้สูงอายุสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์โดยนโยบายของดร.วิเชียรชุบไทยสงฆ์นายกสภาทนายความนะคะได้มีการจัดกิจกรรมสัญจรเพื่อสังคมครั้งที่ 1ปีพุทธศักราช 2567 เพื่อให้ความรู้เรื่องสิทธิมนุษยชนเบื้องต้นตามหลักกฎหมายสำหรับเด็กและเยาวชนพร้อมเปิดตัวเพจทนายตอบให้ค่ะ โดยเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมสัญจรเพื่อสังคมให้ความรู้เรื่องสิทธิมนุษยชนเบื้องต้นตามหลักกฎหมายสำหรับเด็กแล้วก็เยาวชนที่โรงเรียนโพธิสัมพันธ์พิทยาคารจังหวัดชลบุรี และก็ในการนี้ค่ะได้มีการบรรยายความรู้ทางกฎหมายให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมปีที่ 6 มากกว่า 400 คนเลยล่ะค่ะพร้อมทั้งเปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยได้มีการซักถามข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อกฎหมายรวมถึงมีการแนะแนวการศึกษาการก้าวไปสู่อาชีพในฝันและวิธีการสร้างแรงบันดาลใจอีกด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะทางคณะอนุกรรมการก็ได้ร่วมทำบุญโดยบริจาคเงินให้กับมูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการจังหวัดชลบุรีเพื่อเป็นการช่วยเหลือสังคมตามวัตถุประสงค์ของคณะอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนเด็กสตรีและก็ผู้สูงอายุสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ทั้งนี้นะคะคณะอนุกรรมการก็ได้เปิดช่องทางในการให้คำปรึกษากฎหมายเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเด็กสตรีผู้สูงอายุผ่านแอปพลิเคชัน LINE คือทนายตอบให้นะคะโดยสภาทนายความอนุกรรมการด้านเด็กและสตรีสำหรับประชาชนทั่วไปก็สามารถปรึกษาปัญหากฎหมายได้ฟรีตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ และเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมานะคะ ณ ห้อง Conference Room ชั้น 2 สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ดร.วิเชียร ชุบไทยสงฆ์ นายกสภาทนายความก็ได้มอบหมายให้นายสัญญาพัชระสามารถ อุปนายกฝ่ายปฏิบัติการพร้อมด้วยคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย ในกรณีป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย ประกอบด้วยนายวิทยาวิทยารัตน์ และนายสุริยงคงกระพันธ์เข้าร่วมงานเสวนาวิชาการงานขับเคลื่อนนโยบาย กสม.ประเด็นสิทธิในกระบวนการยุติธรรมนะคะ หัวข้อ 1 ปีพรบซ้อมทรมาน ข้อท้าทายและความคาดหวังค่ะ ซึ่งจัดโดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ร่วมกับสถาบันนิติวัฒน์ สำนักงานอัยการสูงสุด กระทรวงยุติธรรม มูลนิธิประสานวัฒนธรรมสมาคมเพื่อการป้องกันการทรมาน และสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย องค์การมหาชนค่ะ และนี่ก็คือข่าวทั้งหมดของสภาทนายความนะคะ ที่จะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับทราบไปพร้อมๆกันค่ะ ในช่วงหน้าค่ะจะเป็นช่วง Exclusive Interview เดี๋ยวเราค่อยมารับชมกันนะคะ ว่าวันนี้ใครจะมาเป็นแขกรับเชิญสำหรับในวันนี้ค่ะ ดิฉันจุฑาทิพย์ ลิ้มพงษ์ประเสริฐ ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ แล้วพบกันสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Exclusive Interview นะครับของรายการสภาทนายรายสัปดาห์ ผมดรนิสิต อินทมาโนนะครับ กรรมการฝ่ายต่างประเทศ และอนุกรรมการเผยแพร่ข้อมูลกฎหมายนะครับสำหรับวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับ จาก ประธาน ทนายความรุ่นที่เท่าไหร่ 59 ใช่ไหมครับ
59 ค่ะ
วันนี้เราจะได้พูดคุยกันในมิติที่สำคัญนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ การเรียนภาษาอังกฤษ เฉพาะด้านที่สภาทนายได้เพิ่งจัดมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับ หลักสูตร NSA ก็คือ Notarial Services Attorney นะครับ หรือทนายความผู้รับรองลายมือชื่อ เปิดมาหลายรุ่นมากแล้วครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าทางสภาทนายความเพิ่งจัดหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อส่งเสริม ยกระดับและพัฒนาศักยภาพของทนายความที่ผ่านการ อบรมหลักสูตร NSA ไปแล้ว หรือทนายความที่เตรียมจะอบรมในหลักสูตรนี้นะครับแล้ววันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ขออนุญาตเรียกทนายบีได้ไหมครับ
ได้ค่ะทนายบีนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ วันนี้ขออนุญาตเรียกว่าทางทนายบีของเรานะครับ ได้เป็นผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรนี้รับน้อยมากได้แค่ 40 คนเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ทราบว่าที่สำคัญข้อแรกก็คือว่าเป็นครั้งแรกที่สภาทนายความได้ร่วมกับทาง AUA เลยนะครับสถาบันสอนภาษาอังกฤษมืออาชีพ
ใช่ค่ะ
จัดอบรมภาษาอังกฤษอย่างเป็นทางการให้กับสภาทนายความของเรา วันนี้อาจารย์อยากสอบถามหน่อยว่า ทำไมถึงสนใจสมัครหลักสูตรนี้ครับ ชื่อหลักสูตรนี่ขออนุญาตอ่านนะครับ English for Notarial Services Attorney เป็นภาษาอังกฤษสำหรับทนายความผู้ทำคำรับรองลายมือชื่อเอกสารครับ
ค่ะ
ทำไมถึงสนใจครับ
เพราะอย่างแรกนะคะภาษาอังกฤษเราต้องใช้ให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าเราทราบดีว่าเป็นคำรับรองซึ่งจะต้องนำไปต่างประเทศนะคะให้ทางต่างประเทศเนี่ยได้รู้ว่าเอกสารนี้มีการรับรองของจริงจากทนายความจากประเทศไทยนะคะซึ่งทนายความก็ต้องได้รับการขึ้นทะเบียนนะคะแต่ว่าในการที่ถ้าเราเพียงแค่รับรองมีตาประทับอย่างเดียวเนี่ยและเราไม่รู้ในข้อความเหล่านั้นหรือบางทีเรารู้แต่เราใช้แพลตฟอร์มเดิมๆมาถ้าเกิดมีเรื่องราวใหม่ๆซึ่งในปัจจุบันนี้เรื่องต่างๆมากมายนะคะ
ครับ
ที่ไม่ได้ตรงตามแพลตฟอร์มและถ้าทนายความที่เราไม่มีพื้นฐานนะคะหรือว่าไม่รู้ว่าจะเอาพูดภาษาบ้านๆคือไปต่อไม่ได้นะคะก็จะทำให้เกิดการสับสนนะคะแล้วก็เมื่อเอกสารไปแล้วซึ่งทางต่างประเทศเนี่ย เดินทางไปต่างประเทศถูกไหมคะแล้วถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้หรือว่าในความหมายที่ไม่ใช่แบบนี้ก็จะเกิดปัญหาขึ้นก็ต้องนำกลับมาเพื่อ
ครับ
ให้ทำใหม่
อันนี้คือความกังวลใจอนาคตจะปฏิบัติงาน
ใช
เราคิดว่าเราอาจจะ
่
ทำได้ไม่เต็มที่
ใช่ค่ะ
เลยอยากมาเรียนไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพราะว่าตัวผมเองส่วนหนึ่งผมเป็นกรรมการโนตารีด้วยเราก็เป็นอาจารย์ผู้สอนด้วย หลายคนมักจะพูดถึงโนตารีว่า รับรองไปเถอะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรให้ข้อความเหมือนกันสำเนาเหมือนกันลงลายมือชื่ออย่างเดียวนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าอย่างน้อยถ้าทนายความเข้าใจรูปแบบนะครับและเหมือนที่ทนายบีได้กล่าวเมื่อสักครู่ก็คือว่าแน่นอนครับมันจะมีการรับรองเอกสารหลายรูปแบบใช่ไหมครับลายมือชื่อคำแปลบ้างสำเนาบริษัท
อืม ค่ะ
มันจะมี pattern มาส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญก็คือว่า บางครั้งรายละเอียดที่ทางลูกความอาจจะขอให้เรา เขียนไปเพิ่มเติมมาชัดเจนขึ้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ยากมากแล้วทนายบีคิดได้ถูกต้องเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาในทางปฏิบัติเองอาจารย์สอนไปแล้วโนตรี2วันเสร็จผ่านมา3วัน4วัน1อาทิตย์
ค่ะ
ไลน์มาหาอาจารย์เลยครับอาจารย์ขาอบรมไปแล้วเนี่ยเข้าใจเลยนะคะว่าต้องทำแบบนี้แต่ต้องเพิ่มแบบนี้จะทำยังไง คราวนี้กลายเป็นต้องอธิบายกันไปเพิ่มเติม จนในที่สุดนี่แหละครับความพยายามของทางคณะกรรมการโนตรีเองนะครับแล้วก็สภาทนายความได้ผลักดันให้เกิดหลักสูตรภาษาอังกฤษตรงนี้ขึ้นมาขอถามทนายบีเพิ่มเติมหน่อยครับว่าปกติทำงานด้านกฎหมายเป็นทนายความที่ปรึกษาเนี่ยได้ใช้ภาษาอังกฤษบ่อยไหมครับ
ค่ะ ก็ได้ใช้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็จะมีเรื่องของต่างชาตินะคะก็คือเอาจริงๆคือบีกำลังไปเปิดสาขาเปิดสำนักที่
สำนักงาน
พัทยาด้วย
อ๋อเตรียมจะไปเปิดที่พัทยาซึ่งชาวต่างชาติอยู่เยอะเลย
เตรียมจะไปเปิดที่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เลยมาฝึกเพิ่มเติม
ใช่ค่ะคือต้องใช้คือ เราจะไม่เป็นทนายที่ใช้ภาษาอังกฤษแบบงูงูปลาปลาแต่เราต้องการภาษาอังกฤษที่เป็น ภาษาราชการซึ่งเหมือนกับยกระดับทนายความนะคะว่าเราไม่ใช่เขียนเป็นภาษาพูดหรือว่าภาษาที่เราใช้ทั่วไปแต่มันจะมีบางอย่างที่เป็นภาษาซึ่งพอคนอ่านแล้วรู้ว่านี่คือเป็นภาษาของทนายความซึ่งเราเรียกว่าต้องมีคุณวุฒิ
อืมอืม
ที่ให้ความเชื่อถือนะคะกับต่างชาติด้วย
อืม ครับ โอ้ดีมากครับก็ขอชื่นชมครับเพราะว่า
ค่ะ
ท่านลองนึกดูครับเหมือนภาษาไทยที่เป็นภาษากฎหมาย
ค่ะ
ยากไหมครับ
ยากค่ะ
ยากแล้วอันนี้เป็นภาษาอังกฤษที่เป็นภาษากฎหมายอีกเพราะฉะนั้นการที่จะเขียนถูกต้องชัดเจน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วสามารถที่จะสื่อสารได้ครบถ้วนอันนี้เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องที่สำคัญ
ใช่
ก็ดีใจครับที่ได้ยินทนายความรุ่นใหม่ๆนะครับหลายๆคนได้ ให้ความสำคัญแล้วก็พัฒนาตัวเองจนกระทั่ง โชคดีที่ทางสภาทนายความได้เปิดรุ่นแรก
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากถามว่าระยะเวลา2วันที่ได้เรียนเนี่ย มีเนื้อหาการเรียนการสอนยังไงบ้างครับ
เนื้อหาอาจารย์ที่ AUA อะนะคะก็จริงๆต้องบอกว่าเก่งมากเก่งมากจริงๆนะคะคือได้สอนเราอะเรียกว่าเราก็มีพื้นฐานทางภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็แต่ว่าบางอย่างเนี่ยพื้นฐานเราไม่ได้ลงถึงความหมายหรือว่าการที่เราจะเข้าใจได้อย่างเรียกว่าลึกลงไปอย่างเช่นนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยนะคะอย่างทุกคนก็รู้ว่า
อืม
verb ที่ใช้กับ he she it
อืม
จะต้องมีตัว s
อืม
ใช่ไหมคะอาจารย์เรียนคำนี้มาเบสิกอนุบาลก็สอนมาตั้งแต่ประมาณนั้นเลย
เบสิกพื้นฐานนะฮะ ครับ
แต่ว่าอาจารย์ที่ AUA สอนว่าทำไมต้องมี s เพราะเขาไม่ได้อยู่กับเรา แบบ คำนี้แหละเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า
อืม
he she it เขาไม่ได้อยู่กับเราเขาเลยต้องมี s I U V ไม่ต้องมี s เพราะเขาอยู่กับเราคือ
อืม
มันเป็นอะไรที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยอาจารย์
อืม ตอนแรกก็เข้าใจตามหลักการใช่ไหมครับ
ถูกก็ท่องตามอนุบาลครูอนุบาลสอน
อ่า
he she it
อืม
ต้องเป็น verb ที่มี s
ครับ ก็คือมาอธิบายในสิ่งที่เราอาจจะพอเห็นภาพแต่ว่าไม่เข้าใจว่าเหตุผลคืออะไร
ค่ะ ใช่
พอดีผมก็แอบเข้าไปสังเกตการณ์ด้วยนะฮะ
ค่ะ
สังเกตว่าประโยคที่ใช้สอนส่วนใหญ่ก็เป็นประโยคที่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย
ค่ะ
คำศัพท์กฎหมายข้อความอะไรเกี่ยวกับกฎหมาย
ใช่ ค่ะ
ได้มาเยอะไหมครับ
ก็จริงๆแล้วในเรื่องของประโยคกฎหมายเนี่ยก็จริงๆอย่าคิดว่ายากนะคะถ้าเกิดเราเข้าใจจริงๆว่าทำไมต้องใช้ในการเขียนเนี่ย ในพอเห็นในแพทในฟอร์มของ notarial service notarial service attorney นะคะ ไม่ได้มีอะไรเยอะ นะคะไม่ได้มีอะไรเยอะในศัพท์ต่างๆเนี่ยเอาจริงๆที่อาจารย์ให้มาก็คือมี2หน้า ถูกไหมที่เราจะใช้ในปัจจุในเป็นประจำอย่างนั้นดีกว่านะคะแต่ให้เราใช้ในคำเหล่านั้นน่ะมันก็ทำให้ยกระดับของเราขึ้นไปได้อีกนะคะแล้วก็ในเรื่องของการใช้
อืม
preposition หรือการวางประโยคเรียงประโยคการใช้ comma การใช้ full stop หรือว่าการใช้ในการเรียงต่างๆแบบนี้ค่ะแล้วในประโยคยาวๆเนี่ยเราสามารถที่จะแตกมาเป็น
ครับ
topic เป็น story ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าในประโยคยาวๆเนี่ยมันมีกี่ topic มีกี่ story แล้วมันซ้อนกันอยู่แบบไหน และในการเรียงมาเนี่ยเราจะเขียนมาแบบไหน ซึ่งมันง่ายบอกเลยว่าพอเรียนปุ๊บเรารู้เลยว่าในการที่ความเข้าใจที่เขาเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเรียงเป็นประโยคแบบนี้ได้ในความเข้าใจและทำให้อ่านง่ายเข้าใจง่ายแบบนี้ค่ะ
อืม โอเคดีมากเลยครับเพราะว่าจริงๆผมสอนเสร็จ วันแรกจบลมนะครับแล้ววันที่2เราก็จะมีการทดสอบความรู้ซึ่งรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรุ่นแรกที่ทางกรรมการก็เปลี่ยนแนวทางการทดสอบ ยินดีด้วยนะครับรุ่นต่อไปถ้าได้เรียนนี่จะยากขึ้น
<laughs> ดีใจที่เรียนรุ่นแรก
สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นข้อสอบเขียน คนเดียว
ค่ะ
นะครับประมาณ4ข้อข้อละ25คะแนนแล้วบอกเลยว่าผมเป็นกรรมการที่ทั้งสอนด้วยทั้งตรวจด้วยตรวจนี่เราดูภาษาอังกฤษทุกตัวนะครับ
อืม
full stop ไม่ใส่เราก็หัก
ค่ะ
เขียนผิดสะกดผิดอธิบายไม่ถูกก็หักยิ่งถ้าแบบฟอร์มผิด pattern ผิดอันนี้เรื่องใหญ่มากเพราะฉะนั้นถ้าได้มีโอกาสเรียนก่อนนะครับเห็นรูปแบบรายละเอียดแล้วก็สามารถที่จะ
อืม
อธิบายข้อความที่รับรองได้ตรงกับความต้องการนะครับของ
ค่ะ
client ที่มาหาเราเนี่ยอันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากเพราะว่าเรามีคะแนนให้ด้วยนะครับอาจจะไม่ทราบคนที่ทำได้เต็มร้อยนะครับหรือว่า
อืม อืม
top five ของคลาสทางคณะกรรมการก็มีของรางวัลให้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นท่านเหล่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ผ่านประสบการณ์การใช้ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็เคยอ่านเคยเตรียมตัวในการช่วยเหลือด้านโนตารีมาบ้างเห็นการเขียนเห็นสำนวนรายละเอียดเนี่ยรู้เลยว่า
ใช่
อันเนี้ยเป็นข้อดีแต่นั่นก็คือข้อจำกัดในอดีตต้องเป็นคนที่อยู่ใน law firm
ค่ะ
เคยช่วยงานในการเตรียมทำเรื่องโนตารีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบุคคลทั่วไปอย่างเงี้ยอันนี้คงจะยากก็คิดว่าเนื้อหาเนี่ยคงเป็นประโยชน์พอสมควร
อืม
ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าเพิ่มอีกอันหนึ่งรู้ไหมครับเพิ่มอะไรขึ้นมา
อืม เพิ่ม
เราเพิ่มเวิร์กช็อปที่ทำงานกันเป็นกลุ่ม
อ๋อค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะปรับมาให้เอาเอกสารที่มีเนี่ยสมัยก่อนๆที่เริ่มเนี่ยเราก็จะเขียน
ดีมาก
เราก็ส่งในกระดาษคล้ายๆกระสอบภาคทฤษฎีพอจำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะอ๋อค่ะ
ไม่ได้เป็นแบบฟอร์มเขียนอธิบายข้อมูลรายละเอียดในแต่ละอย่างนะครับ
อือฮึ อืม
ตอนเนี้ย เราจะ พัฒนาให้มีตราประทับ
ค่ะ
จริงๆนะครับแล้วก็ เขียนในคำตอบ จะเหมือนกับตัวเอกสารที่ต้องรับรองจริงๆมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการติดเอกสาร attach กับเอกสารที่รับรอง
อือฮึ
เหมือนกับที่ท่านได้ทำงานจริงๆ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวถ้าได้มาเรียนนะครับก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับ
<laughs>
จะได้เอาไปใช้จริงๆอาจจะยากขึ้นหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก็นี้ก็คือสิ่งที่ทางคณะกรรมการก็ยกระดับพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องภาษาอังกฤษเรื่องการสอบวิชาเรียนเราก็เพิ่มนะครับจริงๆเราเพิ่มเนื้อหา1ชั่วโมงเฉพาะที่เกี่ยวกับ ภาษาอังกฤษคำศัพท์ที่ต้องเอามาใช้
อือฮึ
นะครับก็หลายๆอย่างคิดว่า
แต่ 2วันพอเหรอคะอาจารย์
ก็ จัด2วันมาเรื่อยแล้วครับแต่คิดว่าถ้าเป็นไปได้นอกจากภาษาอังกฤษเองเนี่ยทางคณะกรรมการก็คุยกันนะครับว่าเราอาจจะจัดเป็นเวิร์กช็อปลักษณะอื่นเพิ่มเติมก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าเนื้อหาหลักเนี่ยเราจะมีการทดสอบการอบรมแล้วก็ทดสอบความรู้หลักอยู่ที่2วัน
อืม
นะครับเพียงแต่อาจจะมี การให้ความรู้เพิ่มเติมการทบทวนความรู้อันนี้กรรมการเมี่ยงคุยกัน
ค่ะ
เดี๋ยวยังไงถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ
อย่างนี้รุ่นหนึ่งก็ต้องกลับมาเรียนรุ่นสองสิคะแบบนี้
เอาหมายถึงของอะไรครับภาษาอังกฤษ
<chuckles> ของภาษาอังกฤษ <chuckles>
อ๋อภาษาอังกฤษก็ต้องเป็นความร่วมมือกับทาง AUA กับทางกรรมการนะครับว่ารับฟังความเห็นจากในรุ่นนี้และเราอยากจะพัฒนาไงให้ดีขึ้นบ้างนะครับเพราะว่า
อืม
ตอนที่ผมเข้าไปเองนี่ก็เซอร์ไพรส์ หลายๆคนเนี่ย ทำงานเสร็จปุ๊บตอบอีเมลเป็นภาษาอังกฤษเห็นเลยว่าถ้าตอบได้ขนาดนี้ต้องอยู่
ได้เลย
law firm แน่เลยก็
อืม
ให้ความสนใจเยอะนะครับแล้วจริงๆเราคุยกับทาง AUA เนี่ยเนื่องจากเป็นรุ่นแรกก็เลยจำกัดอยู่40คนใช่ไหมครับแบ่งเป็น2ห้อง
ค่ะ ค่ะ
ห้องละ20คนเพื่อต้องการที่จะดูแลให้ทั่วถึงแล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มย่อยอีก
อืม ค่ะ
นะครับสนุกไหมครับแบบนั้น
สนุกมากค่ะ
มันจะไม่เหมือนห้องที่แบบ50คน100คนเนาะเมื่อก่อน
ใช่ ใช่เราได้จะมา discuss กันกลุ่มหนึ่งมีแค่สี่คน
โอ้4คนเองเหรอครับ
ใช่ค่ะสี่คนเพราะว่าแบ่งเป็นสองห้องกลุ่มหนึ่งมีสี่คนแล้วเราก็จะได้ คือคุยกันเลยว่า จะใช้อะไร
ครับ
ในโจทย์นี้แบบเนี้ยค่ะก็มา
ครับ
discuss กันในกลุ่ม
พวกตารางข้อมูลรายละเอียดอะไรที่เราเป็นภาษาอังกฤษต้องแปลต้องอธิบายคำตอบก็ต้องนั่งทำอธิบายคุยกัน4คนเสร็จแล้วอาจารย์ผู้สอนก็จะมาช่วย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอบคำถามให้ว่าทำถูกไหมยังไงบ้าง
ใช่ใช่
โอ้โชคดีมากเลยนะครับ
ดีมากค่ะ
ดีครับจริงๆทางสภาทนายความกับ
ใช่
AUA เนี่ยเราได้จัด หลักสูตร ที่ดีไซน์ไว้นะครับ ตอนนี้มีอยู่2หลักสูตร อันนี้ก็คือรุ่นที่1นะครับ
ค่ะ
English for Notarial Services Attorney กับอีกหลักสูตรหนึ่งเนี่ยเราจะเป็น English for Lawyer สำหรับทนายความ
อืม
ขั้นพื้นฐานเลย
อืม
นะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีโอกาสที่จะหากิจกรรมแล้วก็วิธีการที่ให้ทางสถาบันภาษาที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ย
ค่ะ
มาช่วยพัฒนา
ค่ะ
ศักยภาพให้กับทนายความ
จะดีมากค่ะ ถ้าเกิดเป็นคอร์สแบบต่อเนื่องเหมือนที่ AUA ทำใช่ไหมคะ
ครับ
มีขั้น basic มีขั้น intermediate มีขั้น advanced อะไรต่อไป
ครับผม
คือจริงๆแล้วภาษาอังกฤษ เราไม่ได้จบเมืองนอก
ครับ
ถูกไหมคะทำให้เราคือคนทนายที่จบเมืองนอกเขาก็ได้ประโยชน์
เขาได้เปรียบกว่าอยู่แล้วต้องยอมรับ
ได้เปรียบกว่า แต่ว่าทนายที่อยู่เมืองไทย
ต้องขวนขวายต้องฝึก
ใช่แล้วไปฝึกที่ไหนถ้าสภาได้ช่วยเราตรงนี้
ครับ
ได้ให้แนวทางกับเราว่าในการเรียนรู้เหมือนกับเราเข้าคอร์สภาษาอังกฤษเหมือนกับที่ AUA เลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปกติแต่ก่อนเคยเรียนที่
ครับ
AUA ใช่เราก็รู้ว่าคอร์สต่างๆเนี่ยเริ่มตั้งแต่ basic ขั้นแรกแล้วก็ขึ้นไปเลยแล้วพอจบมาคือคุณก็คือเทียบเท่าทนายความที่
อ๋อ
law firm ได้เลยแบบเนี้ยโดยที่เราไม่ต้องเรียนเมืองนอก
น่าสนใจนะครับ
ใช่
ก็จริงๆยังอยู่ในช่วงทดลองเบื้องต้น
ค่ะ
คราวนี้ถ้าทางทนายบีเองนะครับหรือว่าทางทนายที่รับชมอยู่ในรายการของเราอยากจะแนะนำความเห็นยังไงส่งคอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรือว่าจะส่งมาที่ฝ่าย ต่างประเทศก็ได้นะครับจะได้ลองให้ความคิดดีๆดูว่าเหมือนกับทางที่ได้คุยกันก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าบางครั้งเราจัดหลักสูตร1วันบ้าง2วันบ้างก็อาจจะไม่เพียงพอ
ค่ะ
อาจจะเป็นเหมือนหลักสูตรต่อเนาะใช่ไหมครับแล้วอาจจะแบ่งเป็นหลักสูตร
ค่ะ
ระดับเบื้องต้นเป็น beginner เป็น intermediate หรือเป็น advanced
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
จะได้เหมาะสำหรับคนที่สนใจ
ใช่
หรืออาจจะเป็นออนไลน์
ใช่ค่ะก็
เพราะว่าทนายความอยู่ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ จะดีมากเลยค่ะ
โอ้
ใช่จะดีมาก
งั้นก็เดี๋ยวต้องลองประสานกับทาง UA ว่าในคราวที่แล้วที่ฝึกอบรมมาแล้วเป็นยังไงบ้าง แล้ว จากการที่อบรมได้รู้จักเพื่อนเพื่อนเยอะไหมครับ
รู้จักเยอะค่ะ
โอ้
ในรุ่นหนึ่งนี้เพื่อนๆก็จะค่อนข้างจะ
หลากหลาย
หลากหลายแล้วก็ ภาษาอังกฤษก็ค่อนข้างดีมาก นะคะจะมีระดับอาจารย์นะคะอาจารย์สอนมหาลัยอย่าง
อืม
ABAC
ที่เป็นอาจารย์เป็นล่ามด้วยใช่ไหมครับ
อย่างเงี้ย เป็นล่ามด้วยเป็นล่ามศาลมา10 20 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกคนต้องการพัฒนา
โอ้โหครับ ครับ
นะคะให้มาอยู่ในแนวทางเดียวกันเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเราเก่งแล้วแล้วเราไม่เข้ามาเรียนรู้ใช่ไหมคะจริงๆแล้วทุกการศึกษาบิว่าที่สภาได้จัดเนี่ยมีประโยชน์มากๆกับสภาทนายความกับทนายความทุกคนนะคะที่จะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ออกไปเป็น
อืม
pattern ที่ยกระดับให้ทุกคนได้เห็นว่าสภาทนายความได้ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพออกมาจริงๆนะคะอันนี้บีอยากเห็นตรงนี้เหมือนกัน
โอ้ก็เป็นสิ่งที่ทางคณะกรรมการ โนตรีเองนะครับแล้วก็ผมเองอีกตำแหน่งหนึ่งผมช่วยเป็นกรรมการฝ่ายต่างประเทศอยู่แล้วนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังแล้วเราก็อยากจะหาวิธีการนะครับในการ
ค่ะ
พัฒนาส่งเสริมยกระดับเพราะว่าต้องยอมรับว่า ในมหาวิทยาลัยเองเนี่ยแม้ว่าจะมีการสอนวิชาภาษาอังกฤษสอนกฎหมายในระดับปริญญาตรีปริญญาโทมันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องเวลานะครับหรืออีกอย่างหนึ่งบางท่านก็เรียนจบไปนานแล้ว
ใช่ ค่ะ
สมัยนั้นก็ยังไม่มีวิชานี้
ใช่
นะครับหรือตอนนั้นเนี่ยเรียนแต่ว่ายังไม่ได้ใช้
ค่ะ
พอจะเริ่มใช้คำถามคือท่านจะไปเรียนยังไงบางทีไปเรียนที่สถาบันภาษาโดยตรงอย่างเดียวเนี่ยเขาจะสอนภาษาอังกฤษทั่วไป
อือใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับในการสื่อสารแต่ว่าทางทนายความที่ มีพื้นฐานแล้วเหมือนกับหลายๆท่านหรือเหมือนกับทางทนายบีเองใช่ไหมครับที่พื้นฐานภาษาอังกฤษค่อนข้างดีมีอยู่แล้วแต่ว่า จะมาเรียนยังไงให้ตรง
ใช่ค่ะ
โดยไม่ต้องไปต่างประเทศเสียเงินเยอะ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้คือสิ่งสำคัญ
ถูก <laughs>
ดีครับ ก็จะได้ลองช่วยกันนะครับถ้าทาง ผู้ชมทางบ้านนะครับอยากจะให้ทางสภาทนายความนะครับช่วยพัฒนายกระดับจัดหลักสูตรอะไรที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะเหมือนส่วนตัวผมเองเนี่ยช่วยในฝ่ายต่างประเทศกับเรื่อง โนตรีอยู่แล้วนะครับเราก็เกี่ยวกับสังคมอบรมก็สามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์นะครับเพื่อจะได้ พัฒนาสร้างโครงการดีๆเพิ่มขึ้นให้กับทางทนายความของเราต่อไปสุดท้ายมีอะไรจะฝากกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทนายความทั่วประเทศไหมครับ
ค่ะ ฝากก็คือเรา เรียนรู้เราไปทำงานและเราก็กลับมาเรียนรู้เพราะว่าการพัฒนาไม่มีวันสิ้นสุดนะคะอย่างบีเนี่ยก็เรียกว่าเป็นทนายใหม่แต่ว่าทุกสิ่งก็เป็นเรื่องใหม่แต่ว่าในสิ่งที่เราได้รับมาในแต่ละวันนะคะในแต่ละครั้งในการมาอบรมที่สภาทนายความจัดให้เนี่ยมีความสำคัญแล้วก็สามารถนำไปพัฒนาแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดให้กับ วิชาชีพของเราได้มากขึ้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะคะที่เป็นทนายความทุกท่านไม่ว่าจะรุ่นไหนรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นที่มีประสบการณ์สูงแล้วนะคะทุกอย่างมีการเข้ามาหรือว่ามาแบ่งปันกันมาพัฒนาร่วมกันอยากจะ ได้เห็นว่า ทุกคนชื่นชมคำว่าทนายความ
ขอบคุณมากครับ จริงๆเมื่อกี้เพิ่งนึกออกว่าทางทนายบีก็ถามผมเหมือนกันว่านอกจากหลักสูตรนี้มีอะไรบ้างจริงๆปีที่แล้วที่ทางฝ่ายต่างประเทศได้เปิดไปนะครับมีหลักสูตรการร่างสัญญาเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
Legal Drafting for Lawyer โดยเฉพาะ
น่าสนใจมาก
นะครับที่มาสอนก็จะเป็นทนายความจาก law firm เลยนะครับมี
ค่ะ
Baker McKenzie วีรง CP แล้วก็สำนักงานกฎหมายชั้นนำอีกหลายๆแห่งเพื่อที่จะเอาประสบการณ์ มาช่วยกันถ่ายทอดนะครับแล้วมีหลักสูตรภาษาอังกฤษสำหรับล่ามแปลภาษา ที่ช่วยในการแปล ภาษาอังกฤษที่ต้องใช้ในกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะนะครับก็จะมีทั้งทนายความที่ปรึกษากฎหมายแล้วก็ล่ามอาชีพที่มาเรียนกันนะครับในปีนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีการเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ตามในเว็บไซต์ของสภาทนายได้นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทนายบีคุณมาลินีมากเลยนะครับขอบคุณครับมีโอกาสคราวหน้าเดี๋ยวคุยกันอีกนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้าสำหรับรายการสภาทนายรายสัปดาห์ Exclusive Interview สำหรับผมดร.นิสิต อินทมาโนและคุณมาลินีขอสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ